สวัสดีค่ะ ปิ๊กเล่าเรื่องในวันนี้ขอเสนอนิทานเรื่อง เหลี่ยมพ่อค้า ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ๊กเล่าเรื่องด้วยนะคะ เช้าตรู่ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา โอบล้อมด้วยภูเขาและต้นตาลสูง เสียงไก่ขันดังแข่งกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเต็มที่ ควันไฟจากครัวบ้านไม้แต่ละหลังลอยคลุ้ง อบอวลไปด้วยกลิ่นข้าวต้ม ข้าวคั่ว บางบ้านหุงข้าวเหนียวเพื่อเตรียมออกนา ชีวิตผู้คนที่นี่เรียบง่ายแต่ขยันขันแข็ง ผู้ชายส่วนใหญ่เป็นชาวนา ออกไปไถนาเกี่ยวหญ้า ผู้หญิงทอเสื่อตำข้าวทำกับข้าวขาย เด็กๆวิ่งเล่นตามคันนา เสียงหัวเราะสดใสดังไปทั่ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบสุข ทุกคนต่างรู้จักกันหมดในหมู่บ้าน ใครทำอาชีพอะไร ใครนิสัยยังไง ทุกคนรู้จักคุ้นเคยเหมือนญาติพี่น้อง แต่ในเช้าวันนั้น หมู่บ้านเงียบลงเมื่อมีคนนอกเข้ามา เกวียนไม้คันใหญ่บรรทุกของสารพัดแน่นขนาด ขับเข้ามาช้าๆบนถนนดินแดง มีชายรูปร่างสูงใหญ่ แต่งกายภูมิฐานผิดจากชาวบ้านทั่วไป เขาสวมเสื้อผ้าสีเข้ม ผ้าขาวม้าคาดเอว แต่มีเครื่องประดับเล็กๆ ที่แสดงว่าเขามีฐานะกว่าคนธรรมดา ชายผู้นี้ชื่ออิน เป็นพ่อค้าต่างถิ่น ใบหน้าคมเข้ม แววตาดูฉลาดปราดเปรื่อง แต่เมื่อใครมองนานๆ จะสัมผัสได้ถึงความเจ้าเล่ห์ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มมุมปาก เขาจอดเกวียนที่ลานวัดกลางหมู่บ้าน ก่อนตะโกนเรียกเสียงดังลั่น ชาวบ้านเอ๋ย ข้ามาจากเมืองไกล นำของดีราคาถูกมาให้ถึงที่แล้ว ไม่ต้องเสียแรงไปซื้อไกลๆอีกต่อไป เสียงดังนั้นทำให้ชาวบ้านที่กำลังเกี่ยวหญ้าตำข้าว หรือหุงข้าวในครัว ต้องหยุดชะงักหันมามองเป็นตาเดียว ลุงทาชาวนาวัย50มือด้านหนาจากการจับไถทุกวัน เดินออกมาดูด้วยความสงสัย เอพ่อค้าคนนี้คือใคร ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนะ ป้าแสง แม่ค้าขายผักในตลาด มีนิสัยใจดี แต่ก็ชอบตามกระแส มองของบนเกวียนด้วยตาเป็นประกาย ของเยอะแยะเชียว ราคาถูกจริงอย่างว่าไหมหนอ เด็กๆในหมู่บ้านวิ่งตามเกวียนด้วยความตื่นตา เพราะไม่เคยเห็นของหลากหลายเช่นนี้มาก่อน อินลงจากเกวียน ยกมือไหว้ชาวบ้านด้วยท่าทีอ่อนน้อม เสียงพูดนุ่มหู พี่น้องเอ๋ย ข้านำของดีจากเมืองมาให้ ราคาถูกกว่าที่ไหนๆ ไม่เชื่อก็ลองซื้อไปใช้ดูเถิด ของใช้ในครัว ของทำไร่ทำนา เสื้อผ้า ของกิน ข้ามีหมดทุกอย่าง คำพูดของเขาทำให้หลายคนเริ่มสนใจ แม้บางคนยังลังเล แต่ความนอบน้อมและคำพูดหวานหูทำให้ชาวบ้านรู้สึกไว้ใจในทันที แต่สิ่งที่น่าดึงดูดที่สุด คือเมื่ออินหยิบเสียมขึ้นมาโชว์ นี่เสียมเหล็กจากเมือง ใช้งานได้ทนทาน ราคาถูกกว่าที่เคยซื้อกันครึ่งหนึ่ง เสียงซุบซิบดังขึ้น ลุงทาที่กำลังอยากได้เครื่องมือใหม่ ถึงกับหันมามองอย่างสนใจ ป้าแสงรีบบอกเพื่อนๆว่า ราคาถูกขนาดนี้ไม่ลองไม่ได้แล้ว ภาพชาวบ้านเริ่มล้อมรอบเกวียน เหมือนฝูงผึ้งที่เห็นน้ำหวาน ทั้งตื่นเต้นและอยากรู้อยากลอง ในขณะที่อินยิ้มเจ้าเล่ห์ในใจ ชาวบ้านพวกนี้มันง่ายนัก ของถูกๆ แป๊บเดียวก็แห่มาซื้อหมด ข้าจะกอบโกยกำไรให้เต็มมือ เกวียนที่เต็มไปด้วยของราคาถูกที่ตั้งขายอยู่กลางลานหมู่บ้าน ชาวบ้านกำลังตื่นตา ยกมือชี้ถามอย่างตื่นเต้น และพ่อค้าต่างถิ่นยืนยิ้มอยู่กลางฝูงชน
เช้าวันถัดมา ลานวัดที่เมื่อวานยังว่างเปล่า วันนี้กลับเต็มไปด้วยผู้คน ชาวบ้านพากันหอบหิ้วเงินและข้าวของที่เก็บสะสมมานาน มุ่งหน้าไปยังเกวียนของอิน พ่อค้าต่างถิ่นที่ตั้งแผงขายอยู่ เสียงเจี๊ยวจ๊าวดังระงมไปทั่ว เด็กๆ วิ่งจูงมือแม่ตะโกน แม่แม่ ซื้อเสื้อใหม่ให้ลูกนะ ผู้ชายชี้จอบ เสียม ของมันดูดี ราคาถูกกว่าที่เคยซื้ออีกแน่ ผู้หญิงรุ่นใหญ่จับผ้าผืนหนึ่ง ลูบไปมาแล้วบอก สวยแท้ๆ ถูกขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว อินยืนยิ้ม พลางโฆษณาด้วยเสียงดังกังวาน อ้าว ของดีจากเมืองใหญ่ ราคาถูกเกินคาด รีบซื้อไว้ ของมีจำนวนจำกัดนะพี่น้อง เสียงตะโกนขายของเหมือนมนต์สะกด ชาวบ้านบางคนถึงกับยืมเงินเพื่อนมาซื้อ บางคนรีบขายไก่ ขายไข่ เพื่อเอาเงินมาแลกกับสินค้าราคาถูกเหล่านี้ ลุงทาที่อยากได้เสียมใหม่ กำเงินแน่น แล้วพูดอย่างดีใจ ในเมืองเสียมแบบนี้ตั้ง 50 แต่พ่อค้าคนนี้ขาย 20 เอง ข้าซื้อสองเล่มเลยดีกว่า ป้าแสงที่เป็นแม่ค้าผักก็ตาเป็นประกาย ผ้าผืนนี้สวยนัก เอาไว้ตัดเสื้อใส่วันงานบุญ ข้าเอาเลยสองผืน เสียงหัวเราะ เสียงโต้ตอบดังสนั่น ลานวัดกลายเป็นตลาดใหญ่ชั่วพริบตา เมื่อสินค้าบางชิ้นถูกใจชาวบ้านมาก คนก็เริ่มแย่งกันซื้อ บางครั้งถึงกับมีเสียงโวยวาย อย่าดันสิวะ ข้าต่อคิวก่อนนะ ข้าจะเอาอันนี้ก่อน ของมันจะหมดแล้ว อินยิ้มกริ่มในใจ มองดูชาวบ้านทะเลาะกันเล็กๆ น้อยๆ ด้วยความพอใจ เขาพึมพำเบาๆ ยิ่งแย่งกันข้ายิ่งขายดี <laughs> อินทำทีเหมือนของใกล้หมด ยกของขึ้นแล้วพูดเร้าอารมณ์ พี่น้องทั้งหลาย ของเหลืออีกไม่มากแล้วนะ ใครช้าอดหมดแน่ คำพูดนั้นยิ่งทำให้ชาวบ้านรีบตัดสินใจ ซื้อทุกอย่างที่หยิบได้โดยไม่ลังเล บางคนที่ตั้งใจจะซื้อเพียงเสียม กลับหอบหิ้วกลับบ้านทั้งหม้อดิน จอบ เสื่อ และเสื้อผ้าเต็มมือ ราวกับกลัวจะพลาดโอกาสทอง เมื่อพระอาทิตย์เริ่มคล้อย ลานวัดก็ว่างเปล่า เพราะของบนเกวียนแทบไม่เหลือ อินนับเงินกองโตด้วยรอยยิ้มมุมปาก ตาเป็นประกายแวววาว แค่วันแรกข้าก็กอบโกยได้มหาศาลแล้ว ชาวบ้านพวกนี้มันช่างหลงคำพูดเสียจริงๆ เขาจัดแจงเตรียมของใหม่ที่เหลือไว้ เตรียมขายต่อในวันรุ่งขึ้น โดยไม่สนใจเลยว่าสินค้าที่ขายไปนั้นจะใช้ได้จริงหรือไม่ ภาพชาวบ้านหอบของตำมือกลับบ้านด้วยความยินดี บางคนพูดด้วยรอยยิ้ม โชคดีแท้ๆ ที่มีพ่อค้าอินมา ของถูกแบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนเลย แต่เบื้องหลังรอยยิ้มเหล่านั้น คือรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของพ่อค้าต่างถิ่น ที่นั่งนับเงินอยู่เงียบๆ นี่คือการปูทางไปสู่เหตุการณ์ในตอนหน้า ที่ความจริงกำลังจะเริ่มปรากฏ
หลายวันผ่านไป หลังจากที่พ่อค้าอินขายของราคาถูกให้ชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้าน ทุกคนที่เคยดีใจ กลับเริ่มเจอกับเรื่องผิดปกติทีละน้อย เช้าวันหนึ่ง ลุงทา หอบจอบใหม่ที่ซื้อจากอินไปถากหญ้า แต่เพียงฟันลงไปได้ไม่กี่ครั้ง เพ่ง จอบกลับหักเป็นสองท่อนต่อหน้าต่อตา ลุงทาอ้าปากค้าง มองเหล็กที่หักกลางคัน แล้วตะโกนลั่น อะไรกันนี่ จอบใหม่แท้ๆ ทำไมถึงหักเหมือนกิ่งไม้ผุ เสียงลุงทาทำให้ชาวบ้านใกล้เคียงหันมามองดู ต่างพากันตกใจและเริ่มซุบซิบ วันเดียวกัน ป้าแสงต้มน้ำแกงในหม้อดินใหม่ที่เพิ่งซื้อมา ไม่ทันไร หม้อก็เกิดร้าวและแตกออกทันที น้ำแกงร้อนๆไหลนองพื้นครัว ป้าแสงร้องด้วยความตกใจ โอ๊ย หม้ออะไรกันนี่ แค่ตั้งไฟไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็แตกแล้ว ของแบบนี้หลอกขายกันชัดๆ เพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงวิ่งมาดู ต่างส่ายหัวด้วยความผิดหวัง เด็กๆที่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ใส่ไปเล่นงานวัด วันเดียวก็มีรอยขาดตรงตะเข็บ บางตัวสีตกจนเลอะทั้งตัว ชาวบ้านเริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันเสียงดัง ของราคาถูกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่เราถูกพ่อค้าหลอกแล้วนั่นแน่ ข่าวลือแพร่ไปทั้งหมู่บ้าน ภายในไม่กี่วัน ชาวบ้านหลายสิบครัวเรือนต่างเจอปัญหาเหมือนกันหมด จอบ เสียม หักง่าย หม้อแตก เสื้อผ้าขาดรุ่ย ความโกรธและความผิดหวัง เริ่มก่อตัวเป็นพายุในใจของทุกคน บ่ายวันหนึ่ง ชาวบ้านพากันหอบของที่พังแล้วไปที่แผงของอิน ลุงทาโยนจอบหักลงตรงหน้าอินดัง โครม ดูเอาเอง สิ่งที่เอ็งขายให้ข้าแค่ใช้วันเดียวก็หักแล้ว ของดีจากเมืองหรือของปลอมชัดๆ ป้าแสงก็ยกหม้อดินร้าวขึ้นมาโชว์ นี่หม้อดินที่เอ็งบอกว่าทนทานนักหนา ข้าเพิ่งต้มแกง มันแตกต่อหน้าต่อตา เอ็งกล้าวันหลอกพวกเราถึงที่นี่หรือ เสียงชาวบ้านรอบๆ ตะโกนโห่ดัง หลอกพวกเรา พ่อค้าเจ้าเล่ห์ ไม่ให้อภัยเด็ดขาด แต่แทนที่อินจะยอมรับผิด เขากลับหัวเราะเยาะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า ของถูกก็ต้องอย่างนี้แหละ จะเอาของดีราคาถูก มันไม่มีในโลกหรอก พวกเอ็งอยากได้ของราคาถูกเองไม่ใช่หรือ จะมาโทษข้าทำไม คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวชาวบ้าน ทุกคนยิ่งโกรธแค้น เสียงโวยวายดังสนั่นไปทั่วลานวัด ชาวบ้านยืนรายล้อมรอบแผงของอิน สีหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและผิดหวัง เสียงด่าทอดังก้อง พ่อค้าเจ้าเล่ห์ เอ็งอย่าคิดว่าจะรอดไปง่ายๆ นะ บรรยากาศเริ่มเดือด ชวนให้ผู้ฟังลุ้นว่า ตอนต่อไป ชาวบ้านจะรวมพลังกันทำอย่างไรกับพ่อค้าเจ้าเล่ห์คนนี้ หลังจากที่ชาวบ้านพากันเจอของด้อยคุณภาพ จอบหัก หม้อแตก เสื้อผ้าขาด พวกเขาไม่อาจทนได้อีกต่อไป เช้าวันหนึ่ง เสียงกลองไม้ดัง ตึง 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 เรียกชาวบ้านให้มารวมตัวที่ลานวัด ตลาดแน่นขนัด ผู้ใหญ่บ้านเดินนำหน้า ชาวบ้านหอบเอาของเสียที่ซื้อจากอินมาเป็นหลักฐาน บนโต๊ะไม้ยาวมีทั้งจอบหัก หม้อแตก เสื้อผ้าขาด วางกองสูงเป็นภูเขา ทุกคนยืนมุงรอบ พูดกันด้วยเสียงโกรธแค้น วันนี้แหละ จะให้พ่อค้าเจ้าเล่ห์มันรู้ว่า หมู่บ้านเราไม่ใช่ที่ให้ใครมาหลอกง่ายๆ ใช่ มันเอาเลือดเนื้อชาวบ้านไปแลกกับของไร้ค่า ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เสียงตะโกนโห่ดังสนั่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความคุรุ่น อินเดินเข้ามาที่ตลาด เห็นชาวบ้านรวมตัวกันมากมาย เขายิ้มเจือนๆ แต่ยังพยายามใช้คำพูดหว่านล้อม พี่น้องทั้งหลาย ของที่เสียไป นั่นมันก็แค่บางชิ้น ของราคาถูกก็ต้องเข้าใจบ้างสิ ข้าก็ทำมาหากินเหมือนกันนะ แต่ไม่ทันจบ เสียงโห่ก็ดังขึ้น ชายหนุ่มคนหนึ่งตะโกน อย่ามาแก้ตัว ของเสียเต็มบ้านเต็มเมือง นี่หรือของดีจากเมืองที่เอ็งอวดอ้าง หญิงชราคนหนึ่งพูดน้ำเสียงสั่น เอ็งหลอกให้ข้าเอาเงินเก็บทั้งปีไปซื้อหม้อแตกๆ เอ็งยังจะมีหน้ามาพูดอีกหรือ ผู้ใหญ่บ้านลุกขึ้นพูดเสียงดังชัดเจน อิน เอ็งไม่ใช่พ่อค้าดีอย่างที่อ้าง ชาวบ้านหมู่บ้านข้างเคยบอกแล้วว่า เอ็งเคยไปหลอกพวกเขาเหมือนกัน วันนี้ความจริงเปิดโปงแล้ว จากนั้นเด็กหนุ่มวิ่งเอาจดหมายจากผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านข้างๆ มาอ่านเสียงดัง พ่อค้าอินเคยเข้ามาหลอกขายของเสียให้หมู่บ้านเรา พอจับได้ก็ตีหน้าซื่นหนีไป ไม่เคยรับผิดชอบ เสียงชาวบ้านโห่ร้องทันที จริงแท้แน่นอน ไอ้พ่อค้าเจ้าเล่ห์ วันนี้เอ็งจะหนีไปไหนไม่ได้แล้ว อินพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน <laughs> ของเสียหน่อยเดียวทำไมต้องโวยวายกันนัก ชีวิตก็ต้องเสี่ยงบ้างสิ ลุงทาตะโกนกลับเสียงดัง เสี่ยงที่ไหนกันล่ะ เอ็งหลอกเอาเงินเราไป ของใช้ไม่ได้เลยสักอย่าง นี่มันไม่ใช่การค้า มันคือการโกงกินเลือดชาวบ้าน ป้าแสงก็ชี้หน้าด่า เอ็งมันไม่ใช่พ่อค้า เอ็งมันโจรในคราบพ่อค้า จำไว้นะ คนค้าขายต้องมีศีลธรรม ไม่ใช่โกหกเอากำไรเข้าตัวเองฝ่ายเดียว ชาวบ้านพร้อมใจกันตะโกน พ่อค้าเจ้าเล่ห์ออกไป ออกไปจากหมู่บ้านเราเดี๋ยวนี้ อินเริ่มสีหน้าเปลี่ยนเป็นหวาดกลัว เหงื่อแตกพลัก เขามองไปรอบๆ เห็นชาวบ้านถือหลักฐานของเสียเต็มไปหมด ไม่มีทางเถียงได้ ผู้ใหญ่บ้านสั่งเสียงเข้ม เราจะไม่ให้คนอย่างเอ็งมาหากินบนความเดือดร้อนของหมู่บ้านเราอีก เก็บของแล้วออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงโห่ร้องดังก้องตลาด อินจำใจเก็บของใส่เกวียนอย่างอับอาย ท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่มองด้วยความโกรธและสะใจ อินก้มหน้าหนีขึ้นเกวียน ชาวบ้านพร้อมใจกันตะโกนไล่ เสียงดังสะท้านหมู่บ้าน ไปให้พ้น ไอ้พ่อค้าเจ้าเล่ห์อย่ากลับมาอีก บรรยากาศเต็มไปด้วยความสะใจและความสามัคคีของชาวบ้าน ที่ไม่ยอมให้ความเจ้าเล่ห์หลอกลวงได้อีกต่อไป เสียงโห่ร้องของชาวบ้านดังสนั่นไปทั้งตลาด ทุกสายตาเต็มไปด้วยความโกรธและความรังเกียจ พวกเขาพร้อมใจกันตะโกนขับไล่ อิน พ่อค้าต่างถิ่นผู้เจ้าเล่ห์ ลุงทา ชาวนาที่จอบหักกลางนา ตะโกนเสียงดังลั่น
เอ็งมันไม่ใช่พ่อค้า เอ็งมันโจรสวมหน้ากากพ่อค้า มันหลอกกินเหงื่อแรงชาวบ้าน ป้าแสงชี้หน้าด่าเสียงสั่นด้วยความโกรธ เงินเก็บทั้งปีของข้า เอ็งทำมันไร้ค่า เอ็งมันสารเลว หลอกกินของชาวบ้านแล้วหัวเราะเยาะ วันนี้ขอให้เอ็งจำไปจนตาย ว่าชาวบ้านไม่ใช่ควายให้ใครหลอก ชาวบ้านคนอื่นๆ ตะโกนเสริม ไสหัวไป อย่ากลับมาอีก ขอให้เอ็งไม่มีที่ยืนในแผ่นดินนี้ เสียงโห่ร้องดังสะท้อนลานตลาด อินหน้าซีดเผือด มือสั่นเก็บของลงเกวียน เหงื่อไหลท่วมร่าง แม้ปากจะแอบพึมพำแก้ตัว แต่เสียงของชาวบ้านดังกว่าพันเท่า อินพยายามหันหน้าหลบสายตาผู้คน แต่ยิ่งหลบก็ยิ่งถูกโห่ใส่ เด็กเล็กๆ ยังตะโกนตามผู้ใหญ่ ไอ้พ่อค้าเจ้าเล่ห์ไปให้พ้น ผู้หญิงบางคนหยิบเสื้อผ้าขาดๆปาใส่เกวียน ผู้ชายบางคนเอาจอบหักโยนคืน อินนั่งก้มหน้าอับอายท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะของผู้คน นี่แหละผลของคนโกง ไม่ซื่อสัตย์ก็ไม่มีใครคบหา ในใจของอินตอนนั้นเต็มไปด้วยความอับอาย เขาไม่เคยคิดว่าหมู่บ้านเล็กๆ จะกล้าลุกขึ้นมาไล่เขาขนาดนี้ ภาพสายตาเกลียดชังและเสียงด่าทอทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มทับ ทำไมข้าต้องมาตกต่ำถึงเพียงนี้ ทั้งที่ข้าคิดว่าแค่หลอกเอากำไรเล็กน้อย แต่แท้จริงข้ากำลังเผาตัวเองทั้งเป็น น้ำตาแห่งความอับอาย ค่อยๆไหลออกมา แต่ไม่มีใครสงสาร มีแต่ความสมเพชที่มอบให้ อินถูกขับไล่จากหมู่บ้านอย่างไม่ไว้หน้า ไม่มีใครซื้อของ ไม่มีใครพูดด้วย เขาต้องบังคับเกวียนออกไปท่ามกลางเสียงโห่ไล่ และข่าวลือก็แพร่ไปยังหมู่บ้านอื่นๆว่า อิน พ่อค้าเจ้าเล่ห์ถูกชาวบ้านขับไล่ไม่ให้เหยียบเข้ามาอีก เมื่อเขาเดินทางไปหมู่บ้านอื่น ชาวบ้านก็พากันส่ายหน้า ไม่ต้อนรับ ไม่ซื้อของ สุดท้ายชื่อเสียงพังพินาศ ไม่มีที่ยืนในวงการค้า ต้องเร่ร่อนอยู่อย่างน่าเวทนา อินนั่งอยู่ข้างเกวียนเก่าๆเพียงลำพัง ข้าวของที่เหลือพังๆ ไม่มีใครเหลียวแล ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ขณะที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นกลับคืนสู่ความสงบสุข ทุกคนต่างย้ำเตือนกันว่า อย่าหลงกลคำหวานของคนเจ้าเล่ห์อีกต่อไป